สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกนะครับกับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาตรวจเช็ค กาต้มน้ำแบบร้อนเร็วกันนะครับ มีเพื่อนบ้านเอามาให้เราตรวจเช็คซ่อมอีกแล้วนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเยอะเลยนะครับสี่ลูกเลยนะครับ อาการลูกลูกเพื่อนบ้านบอกว่า น้ำไม่ร้อนไฟไม่ติดนะครับไฟไฟไม่เข้านะครับน้ำไม่ร้อนเลยช่วยดูให้หน่อยนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คให้นะครับ แบบเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับตรวจเช็ค ตรวจเช็คสายไฟ แล้วก็ตรวจเช็คสวิตช์นะครับแล้วก็ตรวจเช็คฐานนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค ขดลวดทำความร้อนอยู่ในฐานกาต้มน้ำนี้นะครับแบบเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปเลยนะครับติดตามชมกันได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการ ถอดก่อนครับท่านผู้ชม กาต้มกาต้มน้ำนี้ก็ รุ่นนี้เลยนะครับยี่ห้อนี้เลยนะเป็นรุ่น ซี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า นะครับความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ โหวัตต์เยอะมากครับมันถึงได้ร้อนเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับตามเพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตรวจเช็คเป็นขั้นตอนขั้นตอนครับ ว่าทำไมถึงไฟไม่เข้าน้ำไม่ร้อนนะครับทุกคนนะครับไปกันเลยครับ เราเลือกลูกนี้นะครับเอาลูกนี้มาซ่อมก่อนนะครับเพราะว่า มองเห็นสภาพยังดีอยู่ครับสภาพภายนอกดูดี นะครับสภาพภายนอกดูดีดูเอี่ยมดูนะครับ เราเลือกลูกนี้มาทำคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาตรวจเช็คครับ ก่อนอื่นเราก็มาเสียบ ปลั๊กไฟดูกันก่อนครับเช็คระบบไฟกันดูก่อนเลยนะครับ เช็คไฟดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับ ปั๊บ นี่ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นะครับปั๊บ ไฟไม่ติดนะครับ สรุปว่าตัวนี้ไฟไม่ติดนะครับทุกคนไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้านะครับ เขย่าเขย่าก็ไม่ติดนะครับ เปิดปิดเปิดดูครับก็ไม่ติดนะครับไฟแดงไฟแสดงสถานะไม่ติดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปรื้อกันเลยครับท่านผู้ชมครับไปรื้อฐานตรวจเช็คระบบไฟไฟกันเลยครับ ไปกันเลยครับ เราก็ถอด เราก็ จะเช็คสายไฟก่อนเราก็ต้องถอดฐานก่อนนะครับ มันมีวิธีการเช็คได้หลายแบบนะครับอาจจะเช็คอย่างนี้เลยนะครับแล้วจิ้มเข้านี่นี่เลยนะครับ เช็คขั้วเลยนะครับแล้วก็จิ้มหัวท้ายว่าสายไฟนี่ขาดในหรือเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็น ได้เห็นกันชัดๆนะครับ ได้เห็นกันชัดๆว่ามันทำงานแบบไหนนะครับเวลามันเสียมันเสียแบบไหนนะครับโอเคครับ ถอดกันเลยครับ ก็มีน็อตสกรูเกลียวสามตัวนะครับ แล้วก็ไขมันออกเลยนะครับ นะครับเราให้ทีมงานเราช่วยถอดด้วยนะครับ เพื่อต่อการง่ายต่อการถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเปิดเลยครับชเวงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีน็อตเกลียวปล่อยอยู่สามตัวนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ ที่เราถอดมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตรวจเช็ค สายไฟ ปลายสายและโคนสายนะครับอันนี้ปลั๊กไฟนะครับโคนสายอยู่นี่นะครับทวนโคนโคนสายอยู่นี่เราก็ใช้มัลติมิเตอร์ครับมัลติมิเตอร์เป็นตัวเช็คนะครับปรับไปที่ย่านเสียงนะครับย่านเสียง นี่ครับถ้าสายไฟไม่ขาดในมันก็จะร้อนอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ ถือโอกาส ในเมื่อเราถือในเมื่อเราทำการซ่อมแล้วเราก็ถือโอกาสอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยครับ เพื่อ เพื่อพ่อบ้านแม่บ้านมีกาต้มน้ำรุ่นนี้แบบนี้เสียอยู่จะได้เอามาซ่อมเองได้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเช็คกันเลยครับ เช็คหัวท้ายดูเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชม มาทำการตรวจเช็คกันนะครับ มาทำการตรวจเช็คกันเลยนะครับ นี่ครับ เช็คสายนะขาดในหรือเปล่านะครับ ทำไมไฟถึงไม่เข้านะครับเส้นนี้ ไม่ขาดนะครับอีกเส้นหนึ่งครับ ไม่ขาดนะครับยังมีสัญญาณ ดังตีดมีสัญญาณ ต่อความต่อเนื่องอยู่นะครับมีสัญญาณความต่อเนื่องอยู่ครับ แสดงว่าปลั๊กไฟนี้ยังไม่เสียหายครับท่านผู้ชม ผ่านครับโอเคนะครับ เราค่อยๆวิเคราะห์ไปนะครับว่ากาต้มน้ำลูกเนี้ย มันเป็นอะไรเสียทำไมถึง น้ำไม่เข้าไฟไม่ติดนะครับ ต่อไปเปิดตูดเช็คครับเปิดตูดฐานกาต้มน้ำเช็คครับ มีน็อตสกรูเกลียวปล่อยสามตัวเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ ไปถอดกันเลยครับ เมื่อถอดเสร็จนะครับน็อตสกรูสามตัวแบบนี้นะครับ เราก็เปิดฝาเลยครับช่วงออกมาเป็นแบบนี้นะครับเจออะไรมั่งครับ เจอ ขดลวดทำความร้อนนะครับท่านผู้ชม ขดลวดทำเอาเก็บไปก่อนครับ ขดลวดทำความร้อนแล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเนี่ยครับขดลวดทำความร้อนอยู่นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมขดลวดทำความร้อนเนี่ยเราจะทำการตรวจเช็คนะครับ เช็คหัวนี่นะหัวนี้กับหัวนี้นะครับหัวต้นเนี่ย เนี่ยครับหัวนี้หัวนี้นะครับ ว่าขดลวดทำความร้อนเนี่ยมันขาดไหมนะครับ ทำการตรวจเช็คเลยนะครับ ใช้ ย่านเสียงเช่นเคยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ขดลวดทำความร้อนยังใช้งานได้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า เราอยากรู้ว่ามันมีกี่โอห์มนะครับ เราก็หมุนไปที่ย่านโอห์มครับ นี่ครับย่านโอห์มนะครับ เราจะวัดโอห์มดูนะครับ มันจะมีประมาณสามสิบโอห์มนะสามสิบนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับขดลวดยังโอเคยังใช้งานได้นะครับ ผ่านนะครับขดลวดผ่าน ต่อไปมาวัดหน้า หน้าสัมผัสคอนแทค นี่นะครับ สองอันนี้นะครับสองอันนี้ ตั้งนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นจะเห็นไหมครับ นี่ครับมาวัดมาวัดตรงนี้นะครับวัดตรงสันนี่นะครับ แล้วมาวัดกับตัวนอกนะครับว่ามันยังมีความต่อเนื่องอยู่หรือเปล่านะครับทำการตรวจเช็คครับ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นกันชัดหน่อยครับ นี่ครับยังใช้ได้ครับยังใช้งานได้นะครับ โอเคครับ หน้าสัมผัสยังโอเคอยู่นะครับผ่านนะครับจุดนี้ผ่าน ไม่ใช่จุดนี้เสียนะครับยังไม่เจอจุดเสียเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆวิเคราะห์ไปด้วยกันครับท่านผู้ชม ค่อยๆวิเคราะห์ไปด้วยกันนะว่าเอ๊ะอะไรมันเสีย เอ๊ะอะไรมันเสียนะกาต้มน้ำของเรา รุ่นนี้ทำไมเสียเยอะจังนะครับ โอเคครับไปตรวจเช็คกันต่อครับ เหลืออีกที่หนึ่งครับสวิตช์ครับท่านผู้ชมสวิตช์นะ เราก็ทำการถอดสวิตช์ออกมาตรวจเช็คครับ นี่ครับท่านผู้ชม มีน็อตสกรูหนึ่งตัวเองนะครับเกลียวปล่อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมออกมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ อันนี้อันนี้ถอดง่ายๆนะครับถอดง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้นะครับกลัวถ้ากลัวประกอบไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เปิดฝาได้เลยครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้อีกสองตัวนะครับท่านผู้ชม น็อตข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ ข้างล่างหนึ่งตัวแล้ว ตรงนี้สองตัวนะครับเปิดฝาออกมาง่ายๆนะครับเปิดฝาออกมาง่ายๆเปิดฝาก็จะมีแค่ตัวล็อกเขี้ยวล็อก สองฝั่งนะครับ ถ่างมันออกมันก็ออกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ดึงออกปุ๊บอย่างนี้นะครับ ง่ายมากๆเลยครับทุกคนนะครับ ฝาต้มน้ำเนี่ยรุ่นกาแบบนี้เนี่ยจะต้องไม่เสียไม่ชำรุดนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวจะพูดต่อนะครับ เพราะว่าถ้าฝาไอ้น้ำลอดจากตรงนี้ไปได้เนี่ยสวิตช์จะไม่ตัดระบบในการทำงานนะครับเมื่ออุณหภูมิเขาได้ ได้ ได้อุณหภูมิแล้วเนี่ย สวิตช์จะไม่ไม่ทำการตัดนะครับ เพราะว่าน้ำพอปิดฝาใช่ไหมครับลองปิดฝาให้ท่านผู้ชมดูนะปิดฝานะครับไอความร้อนเนี่ยมันจะไหลเข้าที่มือจับนี่ครับ ผ่าน สวิตช์เทอร์โมสตัท สวิตช์เทอร์โมสตัทนี่นะครับสวิตช์ก็ทำการเด้งเด้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับมันเข้ารูไหนนะครับ เปิดให้ดูเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมันเข้ารูนี้นะครับพี่ท่านผู้ชม มันเข้ารูนี้นะพูดลิ้นพันกันแล้วขอโทษด้วยครับ เนี่ยครับไอ้น้ำจะเข้ารูนี้นะครับไหลมานี่นะผ่านมานี่ผ่านมานี่ผ่านสวิตช์นะครับเดี๋ยวเราถอดสวิตช์ให้ดูครับว่า สวิตช์มันทำหน้าที่แบบไหนนะครับเดี๋ยวถอดสวิตช์มาให้ดูหน่อยครับ อันนี้ก็ถอดง่ายๆนะสวิตช์นะครับมันมีเขี้ยวล็อกเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีเขี้ยวล็อก อยู่เขี้ยวล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถอดสกรูอีกหนึ่งตัวนะครับ สกรูหนึ่งตัวถอดออกมาเลยครับเราจะมาเช็คสวิตช์ดูด้วยนะครับว่าสวิตช์เสียไหมนะครับ ส่วนสายไฟนี่เราก็ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอด ถอดกิ๊บล็อกออกนะครับ ถอดกิ๊บล็อกโดยใช้คีมดึงนะครับ โดยใช้โดยใช้คีมดึงออกนะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราออกมางี้ได้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องปลดกิ๊บล็อกก็ได้นะครับเพื่อความ สะดวกและรวดเร็วนะครับก็วัด วัดหัวสายปลายสายทั้งสองเส้นสีขาวนี้นะครับ เราจะตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะเราจะหาจุดที่ไฟไม่เข้าให้เจอนะครับทุกคนนะครับเอาเลยครับ ตรวจเช็คครับ นี่ครับ โคนสายแล้วก็ปลายสายครับ ถ้ามีเสียงความต่อเนื่องก็ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่ดังนะครับทุกคนยังไม่ดัง เอานะครับทำการตรวจเช็คนะครับเมื่อกี้ขอโทษนะครับไม่ลืมเปิดมิเตอร์นะครับไปย่านเสียงนะครับเอาครับตรวจเช็คครับ โคนสายครับแล้วก็ ปลายสายฝั่งนู้นสองเส้นนะครับเอาทีละเส้นนะครับเอาทีละเส้น นี่ครับยังมีความต่อเนื่องอยู่นะเสียงยังร้องอยู่นะครับแสดงว่ายังเส้นนี้ไม่ขาดนะครับต่อไปอีกฝั่งเส้นนี้ครับ ครับมาทำการตรวจเช็คกันอีกรอบนะครับโคนสายปลายสายนะครับ เนื่องจากขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ สายนี้ไม่ขาดนะครับอีกสายหนึ่งครับ โอเคนะครับสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ สวิตช์สายตัวนี้สมบูรณ์นะครับไม่มีขาดในนะครับเขาหุ้มฉนวนกันความร้อนมาอย่างดีเลยนะครับ ส่วนสวิตช์มันมันมันมีหน้าตาอย่างไงเราหงายท้องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับนี่ มันมีใบเมนทอนด้วยครับท่านผู้ชม ใบเมนทอนนี่ทำหน้าที่ เมื่อโดนไอน้ำ ไหลเวียนเข้า ไหลเวียนเข้ามา มาแล้วมาโดนสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันก็เกิดการกุ่งตัวนะครับทำให้สวิตช์ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้นะครับทำให้สวิตช์มันมัน มันตัดระบบ แต่มันตัดระบบเมื่ออุณหภูมิ ได้ที่แล้วนะครับ มันตัดระบบแบบไหนเดี๋ยวเราไปเทสให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ โดยการใช้ไฟแช็กครับ ท่านผู้ชมครับเรามาเช็คสวิตช์ก่อนก็ได้ครับว่าสวิตช์มีความต่อเนื่องไหมครับ เสียหรือเปล่านะครับเราก็เปิดครับเปิดต้มน้ำแล้วก็เปิด เปิดสวิตช์ครับปั๊บ แล้วก็ตรวจเช็คความความต่อเนื่องครับว่าสวิตช์ทำงานไหมนี่ครับยังทำงานอยู่นะครับ มันทำงานอยู่นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ มันตัดระบบแบบไหนเมื่อความร้อนอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบองศาแล้วเนี่ยมันก็ทำการตัดปลั๊กอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ตัดปลั๊กอย่างนี้มันตัดได้ยังไงนะครับมันฉลาดได้ยังไง เราไปดูกันครับเดี๋ยวผมทดลองให้ดูครับ โดยใช้ไฟแช็กครับท่านผู้ชมโดยใช้ไฟแช็กนะ เรา เราจะใช้ไฟแช็กนะครับ แทน แทนไอน้ำนะครับเมื่อความร้อนได้ที่นะครับลนไปที่ ใบเมนทอลตัวนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วมันจะ ตัดระบบนะครับ นี่ครับมันตัดระบบแล้วเห็นไหมครับเอาลองให้เห็นชัดอีกทีครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าท่านผู้ชมบาง บางคนอาจไม่รู้ว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ นี่ครับมันตัดระบบแล้วนะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไอ้แผ่นไบเมทัลตัวนี้ถ้ามันยังร้อนอยู่มันก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต้องให้มันร้อนต้องให้มันเย็นก่อนนะครับ เอาครับลองอีกทีครับ นี่ครับ แจ๋ว สรุปแล้วสวิตช์ก็ยังไม่เสียนะครับ สวิตช์ก็ยังไม่เสียใช้งานได้นะครับ เอ๊ะอะไรเสียกันแน่ครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันครับ ว่าอะไรเสียนะครับ เราก็ เราก็ทำการตรวจเช็คเป็นอย่างเป็นขั้นตอนแล้วนะครับ อย่างเป็นขั้นตอนขั้นตอนแล้ว เราก็มาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ปลั๊กไฟก็ไม่ขาดนะครับปลั๊กไฟก็ไม่ขาด สายสวิตช์ก็ไม่ขาดสวิตช์ก็ใช้งานได้นะครับ ที่เราสงสัยก็คือ ขา contact ของตัวนี้ครับขา contact ของตัวนี้นะครับ มัน มันไม่สัมผัส มันไม่สัมผัสกับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชมตัวนี้ครับ ตัวนี้นะมันไม่สัมผัสนะครับ มันอยู่สูงจนเกินไปครับ เราใช้มือกดลงไปนี้ก็ได้ครับมันมันขามันเนี่ย ขาของมันเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนตีนเป็ดเลยนะครับ เหมือนตีนเป็ดเรากดลงไปก็ได้ครับจะใช้อุปกรณ์อะไรกดลงไปก็ได้ครับ นี่ครับกดลงไปนี่ครับ กดลงไปครับกดลงไปเดี๋ยวเราใช้ไขควงกดลงไปอีกทีนะครับ กดลงให้กดลงกดลงครับ นี่ครับกดลงครับ นี่ครับ เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราทำการตรวจเช็ค แต่ละขั้นตอนแล้วไม่เจอนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมเราต้องตรวจเช็คแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับถ้าเราเช็คแบบเสียบปลั๊กไฟแล้วก็วัดไฟว่าไฟมาหรือเปล่าก็ได้นะครับ แต่เราเน้นความปลอดภัยเราก็เลย รื้อออกมาตรวจเช็คแบบนี้ดีกว่าครับเพราะว่ารื้อไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองไฟกัน ว่าเราหาเจอแล้วว่าอันนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ มันจะใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองไฟกันดูนะครับ เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับถ้าเกิด เราจะถอดออกมาก็ได้นะครับไอ้หน้าคอนแทคตัวนี้ครับถอดออกมาแล้วทำการดัดก็ได้นะครับดัดก็ได้ ดัดก็ได้นะครับ มันเหมือนตีนเป็ดนะครับมันจะมันเหมือนตีนเป็ดอย่างนี้ครับ เราถอดออกมาก็ได้นะครับถอดออกมาแล้วก็ดัดแล้วก็ขัด ด้วยกระดาษทรายหน้าคอนแทคนะครับ เพื่อมันจะได้สัมผัสกับตัวนี้ได้ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองไฟกันดูครับ ลองเสียบแล้วนะลองนะ รองเท้าอ่ะ อย่างนี้ เราคิดว่าอันนี้เสียนะครับเราก็เลย เราก็ต้องมาทดลองกันก่อนประกอบจริงนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วเราจะลองไฟเลยนะครับ นี่ครับไฟปลั๊กไฟนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับอยากให้เห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะทดลองก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันเสียเนี่ยมันใช่ตัวนี้ไหมนะครับ เพราะว่าเราก็ตรวจเช็คมาหมดแล้วนะครับ โอเคเสียบปลั๊กเลยครับ เปิดสวิตช์ครับนี่สวิตช์อยู่นี่นะ ต้องขอเตือนหนูๆน้องๆนะครับทำการซ่อมเนี่ยควรมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ เพราะว่า ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมันถึงอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ทำการซ่อมต้องมาระมัดระวังนะครับเปิดสวิตช์ครับแสดงสถานะติดแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยปลั๊กมันหลวมนะครับปลั๊กมันหลวมนี่ครับ ไฟแสดงสถานะแล้ว หน้า contact เสียนะครับท่านผู้ชมซ่อมได้แล้วนะครับ สรุปแล้วหน้า contact ตัวนี้เสียนะครับ มันเสียคือมันมันกุ่งงออย่างนี้ครับท่านผู้ชมมันไม่ไปสัมผัส กับ มันไม่ไปสัมผัสกับตัวนี้นะครับโอ้โหเสียบแป๊บเดียวร้อนเร็วมากเลยครับท่านผู้ชมร้อนเร็วมากเลยนะ ก็คือหน้าสัมผัสตัวเนี้ยไม่ไปสัมผัสกับ ตัวนี้ครับหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ คือง่ายๆเลยครับซ่อมแบบง่ายๆเลยครับถ้าท่านผู้ชมเจอการเดียวก็จัดการซ่อมเลยครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ทำการตรวจเช็คแบบเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับแล้วเราจะเจอนะครับ ค่อยๆวิเคราะห์นะครับ ค่อยๆวิเคราะห์เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปประกอบประกอบแล้วเราจะไปต้มน้ำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า มันร้อนแล้วสวิตช์ถ้าทำการตัดระบบอย่างที่เราทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันหรือไม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอไปประกอบกันครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไปประกอบก่อนครับเดี๋ยวไปดูตอนต้มน้ำอีกทีครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเราประกอบตัวกาเสร็จแล้วนะตัวกาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลอง นี่ครับหมุนหมุนให้ดูหน่อยครับหมุนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับหมุนหมุน นะครับประกอบเสร็จดังเดิมแล้วพร้อมส่งคืนเพื่อนบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการ ทดลองต้มน้ำดูด้วยนะครับว่าสวิตช์จะกลับมาตัด ระบบหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทดลองให้ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมเราประกอบเสร็จหมดแล้วนะนี่เสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วนี่ครับประกอบเสร็จหมดแล้วนะ เข้ารูปดังเดิมนะครับหรือยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าไฟมันเข้าหรือยังนะครับ เนื่องจาก ลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่า ไฟไม่เข้านะครับเรามาลองไฟกันดูนะครับ เช็คดูเพื่อความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตดูที่ไฟแสดงสถานะนะครับทุกคนนะครับ เสียบปลั๊กครับเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ครับเปิดสวิตช์นี่ครับเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นี่ครับไฟแดงแล้วนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วอย่าลืมเช็คไฟรั่วด้วยนะครับ เราต้องเช็คไฟรั่วหรือเปล่าด้วยนะครับ ไม่มีไฟรั่วนะครับท่านผู้ชมแจ๋วมากเลยครับเดี๋ยวเราไปทดลองต้มน้ำให้ท่านผู้ชมดูกันอีกรอบนึงครับ ไปกันเลยครับ เราก็จะมาต้มน้ำดูนะครับมาเช็คดูสวิตช์นะครับสวิตช์จะตัดหรือไม่นะครับ เราใส่ไปพอประมาณนะครับท่านผู้ชมพอประมาณนะครับ ใส่เข้าไปครับพอประมาณนะครับ พอประมาณครับเพื่อความรวบรัดนะครับ เพื่อความรวบรัดขวดเล็กครับขวดเล็กนะครับ เราจะลองต้มให้ดูนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับฝา ปั๊บ เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบนี่ครับเปิดสวิตช์ครับปั๊บ แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เอาครับต่อไปเรามาดูกันว่า เดือดเร็ว มันเดือดเร็วมากๆเลยนะท่านผู้ชมเห็นนะได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ มันเดือดเร็วมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พอมัน พอไอ้น้ำนะครับไอ้น้ำมันขึ้นมันก็จะไหลเวียนมานี่ครับ มาส่งที่สวิตช์ thermo นะครับ thermo มันก็ทำการตัด อัตโนมัตินะครับเพราะว่าแผ่น bimetal ทำงานโก่งตัว ด้วยไอ้น้ำนะครับด้วยไอ้น้ำมันก็ทำการตัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับมันจะตัดตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูก่อนครับว่า มันร้อนเร็วมากเลยครับเห็นไหมไอ้น้ำขึ้นแล้วครับ ไอ้น้ำเข้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าตรงนี้นะ มันจะเข้ารูนี้นะครับมันจะเข้ารูนี้แล้วไหลมา ไอ้น้ำเวียนมานี่ครับ ไปโดนแผ่น bimetal แผ่นโลหะแผ่นแผ่น bimetal ทำให้ bimetal โก่งตัวสวิตช์ก็ทำการตัดระบบครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันเลยครับ ตั้งกล้องดูว่ามันจะตัดไหมหรือ สังเกตดูที่สวิตช์ให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวิตช์นะครับ มันจะตัดมันเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันเดือดเร็วมากๆเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ กินกระแสนะครับ พอๆกับไมโครเวฟเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมันตัดแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันตัดแล้วครับ มันตัดแล้วนะครับท่านผู้ชมมันตัดแล้วนะครับ โอเคนะครับเราก็ซ่อมมาได้สำเร็จแล้วนะครับ ทำการตรวจเช็คอย่างเป็นขั้นตอนมาสำเร็จแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ที่เราทำขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อทำคลิปดีๆมีประโยชน์ มาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายดูครับโอ้โหมันร้อนมากๆเลยครับทุกคน สรุปแล้วนะครับสรุปแล้ว สรุปแล้วโอ้โหยก เร็วมากเลยครับท่านผู้ชมยกวางไว้ก่อนนะครับ สรุปแล้วไอ้ตัวนี้เสียนะครับ เสีย เราก็ทำการดัด ขาหน้าคอนแทคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย